กระผม รองศาสตราจารย์ดร.ธีรเดช เจียรสุขสกุล ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือในที่เรารู้จักกันในนาม สสวท.ขอประกาศเจตจำนงการบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม และโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล โดยกำหนดแนวทางปฏิบัติให้ผู้บริหารและพนักงานทุกคนได้ปฏิบัติดังนี้ การปฏิบัติหน้าที่ซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส เป็นธรรม ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึกที่ดี รับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ คำนึงถึงประโยชน์ ส่วนรวม ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ คำสั่ง และกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด การใช้งบประมาณ ยึดหลักความคุ้มค่า เหมาะสม เป็นไปตามวัตถุประสงค์ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ไม่เอื้อประโยชน์แก่ตนเองหรือผู้อื่น การใช้อำนาจ เป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์แก่ตนเองหรือผู้อื่น ไม่ใช้อำนาจหน้าที่ในลักษณะที่มีอิทธิพลต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานอื่นโดยทุจริต การใช้ทรัพย์สินของสสวท.ไม่นำทรัพย์สินของสสวท.ไปเป็นของตนเองหรือผู้อื่น และไม่แสวงหาผลประโยชน์จากการใช้ชื่อสัญลักษณ์หรือทรัพย์สินอื่นๆของสสวท.การเปิดเผยข้อมูล ให้ข้อมูลแก่ผู้รับบริการ ผู้มาติดต่อ หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างชัดเจน ไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูล และไม่นำข้อมูลลับหรือที่ล่วงรู้มาจากการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และยังไม่เป็นที่เปิดเผยต่อสาธารณะ ไปใช้เพื่อแสวงหาประโยชน์แก่ตนเองหรือผู้อื่น การป้องกันการทุจริต ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริต และการประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบ ไม่เพิกเฉยเมื่อพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายการทุจริตหรือประพฤติมิชอบ รวมทั้งให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลหรือตรวจสอบข้อเท็จจริง จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ขอบพระคุณครับ